นักเจรจาสุดโฉดจะสร้างตำนานแคลนสุดแกร่งเล่มที่1ตอนที่15ภาชนะแห่งกษัตริย์ หลังเกิดเรื่องขึ้นในร้านกระบองออกพวกโนเอลได้กลับมาเมืองหลวงอัลเบิร์ตเรียกประชุมหน่วยต่อสู้ทันทีที่เขาทราบข่าวจากนั้นจึงต้อนทั้งสองเข้าไปในเขตที่อยู่อาศัยซึ่งดูแลโดยแกมมิโนแฟมิลี่แม้จะเป็นย่านที่อยู่อาศัยซึ่งมีผู้คนจำนวนมากแต่ผู้อยู่อาศัยทั้งหมดออกไปนอกบ้านชั่วคราวสมาชิกของแกมมิโนแฟมิลี่ได้รับแจ้งให้ทำเช่นนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้จะไม่รั่วออกไปง่ายๆในคืนที่เมฆหนาปกคลุมดวงจันทร์พวกโนเอลซึ่งถูกต้อนเข้าไปในย่านที่อยู่อาศัยถูกล้อมรอบด้วยสมาชิกที่แข็งแกร่งของแกมิโนแฟมิลี่ไม่เหลือช่องให้หนีอีกแล้วโคกะโดนเรียกรวมพลเช่นกันมองดูภาพนั้นพลางรู้สึกซับซ้อนทุกอย่างจะจบลงในคืนนี้แต่ผลจะเป็นเช่นไรนั้นยังไร้ข้อกังขาสถานการณ์เอนไปทางฝั่งเดียวเกินไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้คือการต่อสู้ที่ไร้ความยุติธรรมโดยสิ้นเชิงอัลเบิร์ตเชื่อมั่นว่าจะชนะแน่นอนแลบลิ้นเลียริมฝีปากเพื่อเปิดการสังหารอันน่าสยดสยองเขาภูมิใจที่จะชนะและหัวเราะเสียงดัง <laughs> ไอ้พวกโง่เฮ้ยออกจากเมืองหลวงไปแบบนั้นก็ดีแล้วแต่ดันกลับมาเนี่ยนะคงไม่ได้มีแผนว่าป่านนี้แล้วจะมาขอโทษแล้วฉันจะยกโทษให้หรอกนะไม่ไหวพวกแกต้องตายที่นี่ <laughs> โนเอลยักไหล่ให้อัลเบิร์ตที่ดูเหมือนจะสนุกจนหยุดไม่ได้เป็นรอยยิ้มที่ไร้ราคาสิ้นดีแกนี่ได้รับการเลี้ยงดูมาไม่ดีเอาเสียเลยนะได้รับมรดกจากบุพการีมาแค่ไหนแต่ภายในก็ยังเหมือนเดิมสินะคำดูถูกของแกในตอนนี้สำหรับฉันเป็นเพียงเสียงร้องเพลงเท่านั้นแหละพวกแกก่อนอื่นก็หักแขนหักขาทิ้งอย่าให้มันขยับไปได้จะไม่ฆ่าในทันทีหรอกนะคืนนี้ยังอีกไกลขอสนุกให้สมใจหน่อยเถอะอัลเบิร์ตดีดนิ้วส่งสัญญาณให้กองทัพของตัวเองเปิดฉากต่อสู้พวกหน่วยต่อสู้ของแกมบิโนแฟมิลี่จะเข้าจู่โจมพร้อมกันมันควรจะเป็นเช่นนั้นนะพวกแกไม่ได้ยินเหรอรีบไปสิฟ้าอัลเบิร์ตกระทืบพื้นและออกคำสั่งอีกครั้งทว่าไม่มีสมาชิกคนใดขยับตัวรวมทั้งโคกะด้วย เป็นอะไรไปทำไมถึงไม่มีใครฟังคำสั่งของฉันล่ะ ไลออสนี่มันเรื่องอะไรกันอธิบายมาเดี๋ยวนี้นะอัลเบิร์ตหน้าซีดและวิตกกังวลเขาเดินเข้าไปหาไลออสผู้เป็นรองหัวหน้าไลออสซึ่งควรจะเป็นลูกน้องผู้ภักดีนั้นถอนหายใจโดยไม่ตอบอะไร นี่มันเรื่องอะไรกันมันเกิดบ้าอะไรขึ้นอัลเบิร์ตตกตะลึงเสียงหัวเราะอันโหดร้ายก้องกังวานในเมืองยามค่ำคืนอันเงียบสงบ <laughs> เป็นตัวตลกที่ใช้ได้เลยนะอัลเบิร์ตแกมบิโน ว่าไงนะแก ไม่สิ หรือว่าแกเป็นคนทำให้เป็นแบบนี้งั้นเหรอ อัลเบิร์ตตะโกนถามทว่าโนเอลไม่ตอบ เขาเพียงแต่ยิ้มเป็นรูปจันเซียว ใช่แล้ว นี่คือการต่อสู้ที่ไม่ยุติธรรมโดยสิ้นเชิง นักพูดโนเอลเป็นคนสร้างสถานการณ์ด้านเดียวนี้ขึ้น สถานการณ์ที่ได้เปรียบอย่างท่วมท้นนี้ ไม่ได้เป็นของอัลเบิร์ตผู้มีกองทัพอันแข็งแกร่ง แต่เป็นโนเอลผู้มีพวกพ้องเพียงคนเดียว เขาทำอะไรถึงเป็นแบบนี้ได้ โคกะลำดับความคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ หลังจากโนเอลหายตัวไปจากเมืองหลวงได้1 สัปดาห์ อัลเบิร์ตซึ่งรู้สึกเสียศักดิ์ศรีอย่างรุนแรง ยิ่งกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะตามหาตัวโนเอลมาก มีการระดมกำลังสมาชิกส่วนใหญ่เพื่อค้นหา แต่ไม่มีใครหาพบ เพราะรองหัวหน้าไลออสออกคำสั่งไว้ว่า ถึงจะหาพบก็ห้ามรายงาน โคกะซึ่งรออยู่ด้านนอก ไม่รู้รายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นในร้านกระบองออก เพียงแต่ไลออสดูเหมือนจะต่อต้านการจับโนเอล ไลออสนั้นได้รับความเชื่อถือจากสมาชิกมากกว่าอัลเบิร์ต แถมการให้ความสำคัญกับคำสั่งนั้นยังให้ของไลออสมาก่อนอย่างเห็นได้ชัด หรือก็คือโนเอลจะปลอดภัยตราบเท่าที่ไม่อยู่ในเมืองหลวงนั่นเอง โคกะซึ่งไม่อยู่ในหน่วยค้นหาออกไปทำงานที่อัลเบิร์ตมอบหมายให้ทุกวัน วันนี้เองเขาก็กำลังจะหันหลังกลับจากการทำงานเสร็จหนึ่งงาน โคกะ นายนี่แข็งแกร่งจริงๆ สมาชิกที่เข้ามาพูดด้วยแสดงความประทับใจขึ้นมาเช่นนั้น ทั้งที่อีกฝ่ายค่อนข้างแข็งแกร่ง แต่สามารถจัดการได้ในทันทีเลย สมาชิกคนหนึ่งกล่าวเช่นนั้น คู่ต่อสู้ในวันนี้ของโคกะ คือชายที่ถือวิสาสะเข้ามาอยู่ในอาคารซึ่งบริหารโดยกลุ่มแกมิโนแฟมิลี่หรือพูดได้ว่าเป็นพวกหวังได้ค่าขับไล่ ชายคนนั้นเป็นอดีตนักสู้ของสนามประลองใต้ดิน มีอาชีพสายนักดาบ rank B Gladiator ค่อนข้างเป็นคนมีฝีมือ แต่ไม่อาจจะต่อกรกับโคกะได้ หิวจังเลย ดูเหมือนลูกพี่จะเลี้ยงข้าวนะ ไปกันเถอะ สมาชิกคนหนึ่งบอกเช่นนั้น แกมิโนแฟมิลี่ อัลเบิร์ตผู้เป็นบอสอาจจะเป็นคนบ้า แต่ไลออสผู้เป็นรองหัวหน้าและสมาชิกในแก๊งอีกหลายคน กลับเป็นคนซื่อตรงผิดคาด พูดให้ถูกก็คือจำกัดเฉพาะสมาชิกที่เข้ามาก่อนที่อัลเบิร์ตจะเป็นบอส พวกสมาชิกที่เข้ามาใหม่ระยะหลัง มีแต่เด็กมีปัญหา และปัญหาที่พวกนั้นสร้าง ก็ได้บ่อนทำลายชื่อเสียงของแกมบิโนแฟมิลี่ไปมาก ไงทั้งสองคนเหนื่อยหน่อยนะ เมื่อเข้าไปในร้านที่นัดแนะไว้ ไลออสก็ยกมือขึ้นทักทายเบาๆเช่นนั้น ที่โต๊ะหลายโต๊ะมีสมาชิกกำลังกินดื่มอยู่ พวกโคกะนั่งลงและเริ่มการกินอาหารบ้าง โคกะเริ่มคุ้นเคยกับงานบ้างหรือยัง พอไลออสกล่าวถามโคกะเช่นนั้น โคกะก็พยักหน้าอย่างกำกวม ครับ ก็พอไปได้ครับ งั้นเหรอ งั้นดีแล้ว ถึงตัวนายจะเป็นทาสแต่นายเป็นคนมีความสามารถ ถ้าทำผลงานแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฉันจะไปขอให้บอส ยกเลิกสัญญาทาสให้ แล้วนายจะได้เป็นอิสระ จะจริงเหรอครับ โคกะเผลอตะโกนถามกลับไปเช่นนั้น มันเป็นเรื่องที่เขาไม่คาดหวังมาก่อน จนถึงตอนนี้ฝันที่จะเป็นอิสระมาตลอดนั้น เขาได้ตัดใจไปแล้ว เรื่องนั้นมันอาจจะเป็นจริงก็ได้ โคกะรู้สึกดีใจจนอยากจะกระโดดโลดเต้น ฉันไม่โกหกหรอก สัญญาเลยว่าจะทำให้นายเป็นอิสระ แล้วก็หลังเป็นอิสระแล้ว เรามาดื่มเหล้ากันสักจอกอย่างเป็นทางการดีไหม เรื่องนั้นหมายถึงให้เป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งเหรอครับ แน่นอนว่าไม่ได้บังคับ มีเรื่องอื่นที่อยากทำก็ควรตั้งเป้าไปทางนั้น แต่ถ้าอยากเป็นสมาชิกแก๊งต่อ ฉันจะคอยดูแลให้ตลอดชีวิตเอง ไลออสบอกกับโคกะเช่นนั้น โคกะนั้นรู้สึกลำบากใจ มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้แย่ ไม่ว่าอย่างไรพอเป็นอิสระแล้ว สิ่งที่โคกะทำได้ก็มีเพียงแค่กวัดแกว่งดาบ ถ้าคิดถึงเรื่องอนาคตเขาก็อยากจะมีอะไรรับประกันไว้ว่า จะมีอยู่มีกินในอนาคต เขาเกลียดอัลเบิร์ตแต่เคารพไลออส อยากลองทำงานภายใต้ชายคนนี้ดูเหมือนกัน ในตอนที่คิดเช่นนั้น หน้าของโนเอลก็ผุดขึ้นมา ชายคนนั้นตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะ จะไม่กลับเมืองหลวงมาแบบนี้จริงเหรอ พอเริ่มคิดแล้วครั้งหนึ่ง โคกะก็จะติดใจเรื่องนั้นไปตลอด ติดใจเรื่องโนเอลงั้นหรือ ไลออสกล่าวถาม โคกะซึ่งโดนไลออสมองทะลุจิตใจ เผลอเหยียดตัวตรงตอบออกไปไม่รู้ตัวว่าเปล่าครับ ไม่ใช่แบบนั้น เฮ้อ ไม่ต้องมาปิดบังหรอก เป็นอย่างที่นายบอกเลย ทั้งที่ยังหนุ่มแต่เป็นชายที่มีแววตาใช้ได้ นายอยากจะไปอยู่ภายใต้ชายคนนั้นใช่ไหมล่ะ พอไลออสกล่าวถามเช่นนั้น โคกะก็ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรไป แต่ทันใดนั้นโต๊ะก็สั่นสะเทือนอย่างแรง ลูกพี่ ผมทนไม่ไหวแล้วนะครับ ผมต้องเชื่อฟังคนบ้าแบบนั้นไปจนถึงเมื่อไหร่กัน มีสมาชิกคนหนึ่งที่เริ่มเมาได้ที่โพงออกมาเช่นนั้น สถานการณ์นั้นดูไม่ปกติ เขาร้องไห้และทำหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเสียใจ ในมือของเขาถือแมลงปอไม้ไผ่ไว้ด้วยเหตุผลอะไรสักอย่าง สิ่งนี้คือของเล่นของเด็กที่ผมจัดการไปในวันนี้ เธอถือเอาไว้อย่างให้ความสำคัญ ยังเป็นเด็กอยู่แท้ๆ แต่ต้องมาเจอเรื่องโหดร้ายแบบนั้น นั่นไม่ใช่เรื่องที่มนุษย์ซึ่งมีเลือดไหลเวียนในตัวจะทำได้ แต่ผมกลับต้องเป็นลูกน้องของคนแบบนั้น ผมควรจะทำยังไงดี สมาชิกคนนั้นกล่าว เขาร้องไห้ฟูมฟายพร้อมประท้วงไลออส ช่วยทำอะไรสักหน่อยทีเถอะครับ สมาชิกอีกคนก็ขอร้อง ไลออสจึงบอกว่าใจเย็นก่อน เดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลัง มันรบกวนลูกค้าคนอื่นตอนนี้ อีกคนก็บอกว่าผมจะใจเย็นอยู่ได้ยังไงกันล่ะครับ ที่ผมเข้าแกมบิโนแฟมิลี่เพราะอยากจะทำงานภายใต้คนอย่างบอสรุ่นก่อน ถ้ารู้ว่าต้องมาทำงานให้กับคนบ้าแบบนั้น ผมไม่น่าเข้ามาในโลกแบบนี้เลย พอลูกน้องเริ่มห้ามไม่อยู่เช่นนั้น ไลออสก็แผดเสียงออกมาว่า บอกให้ใจเย็นก่อน ไม่เข้าใจหรือยังไงฮะ ว่าแล้วทุกคนต่างก็เงียบ เมื่อเจอไลออสแผดเสียงจนล้านสั่นสะเทือน จริงอยู่ ช่วงนี้บอสมีเรื่องเยอะจนทำให้หลงหูหลงตาไปบ้าง แต่ลูกน้องอย่างพวกเราไม่สามารถฝ่าฝืนคำสั่งของบอสได้ ตั้งแต่ที่เข้าแก๊งกฎข้อนั้นถือเป็นที่สุด ไม่ใช่เรื่องที่จะเปลี่ยนได้ตามอำเภอใจ ข้ารู้แล้วล่ะ ข้าจะไปเตือนบอสอีกครั้ง สำหรับในวันนี้ช่วยทนไปก่อนได้ไหม ขอร้องล่ะ เอาตามนี้นะ ไลออสบอกเช่นนั้น เขาไม่ยอมให้สมาชิกคนใด โต้แย้ง เพราะเขาก้มศีรษะให้ลูกน้องทั้งหมดที่ยังอยู่ที่นี่ ลูกน้องเองเมื่อเห็นหัวหน้าก้มหัวให้ พวกเขาก็มีแต่ต้องรับปากว่าเข้าใจแล้ว ดังนั้นเงยหน้าขึ้นก่อนเถอะครับ เมื่อรองหัวหน้าที่ตำแหน่งสูงกว่าก้มศีรษะให้ พวกลูกน้องก็ไม่สามารถพูดอะไรไปมากกว่านั้นได้ เรื่องนี้เป็นที่สิ้นสุดแล้ว แต่นั่นเป็นเพียงเรื่องภายนอกเท่านั้น ทั้งโคกะซึ่งเป็นสมาชิกใหม่ และสมาชิกคนอื่นๆ ต่างรู้สึกห่อเหี่ยว เรื่องนี้เข้าใจได้ ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นเหมือนเยาะเย้ยสถานการณ์นั้น นี่มีเรื่องละหองละแหงอะไรกัน พวกพ้องทะเลาะกันมันไม่ดีนะ ทันทีที่รู้เจ้าของเสียง สมาชิกทุกคนก็รู้สึกตึงเครียดขึ้นมาทันที โนเอลชัตตอนเลินทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ไลออสตะโกนถาม โนเอลที่น่าจะออกจากเมืองหลวงไปเมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อน ยืนสบายๆอยู่หน้าพวกโคกะ มิหนำซ้ำยังนั่งลงเผชิญหน้าไลออสอย่างไม่เกรงกลัวอีกด้วย สายตาของเขามองไปยังแมลงปอไม้ไผ่ที่สมาชิกคนหนึ่งถืออยู่ ครู่หนึ่ง แต่เปลี่ยนกลับมามองไลออสที่อยู่ตรงหน้าในทันที สายตาของโนเอลกับไลออสปะทะกัน โดยมีโต๊ะคั่นกลางระหว่างไลออสหวั่นวิตก แต่ก็ยังเอ่ยปากเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของรองหัวหน้าว่าทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ไม่ได้ออกจากเมืองหลวงไปแล้วหรอกเหรอ ออกไปแล้วตามสัญญานั่นละ แค่หนึ่งอาทิตย์นะเป็นวันหยุดที่ดีมาก สดชื่นขึ้นเยอะเลยละ วันหยุดงั้นเหรอ รู้ตัวไหมว่าแกทำอะไรอยู่ ไลออสกล่าวถาม เขามีอารมณ์โกรธ แต่โนเอลก็ยังยิ้มสบายๆ ทางนายนั่นแหละ ใจเย็นลงก่อนเถอะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาหาเรื่องที่นี่ โดยไม่มีอะไรหรอกนะ ฉันน่ะแค่เอาของมาฝากวันหยุดเท่านั้น สิ่งที่โนเอลหยิบออกมาจากกระเป๋า คือกระดาษหนังเก่าๆแผ่นหนึ่ง เขาวางลงบนโต๊ะให้ไลออสเห็น และกางมันออกอย่างสุภาพ กระดาษหนังเนี่ยนะของฝาก มันคือ อ๋อ ไลออสอ่านกระดาษแผ่นนั้นแล้วเบิกตากว้างด้วยความตกใจ อะไรเหรอ เขียนอะไรเอาไว้งั้นเหรอ พวกลูกน้องที่สงสัยในปฏิกิริยาของไลออสรีบมารวมตัวกันตรงโต๊ะโคกะเองก็ด้วยไลออสรีบเข้าไปหยุดพวกลูกน้องเหล่านั้นไอ้พวกบ้าอย่าดูเองตามใจชอบนะไปตรงนั้นเดี๋ยวนี้เลยทว่ามันสายไปแล้วโกหกนะ จริงเหรอเนี่ยนี่พวกเราโดนหลอกมาโดยตลอดอย่าล้อเล่นนะนี่มันบ้าอะไรกันพวกสมาชิกแก๊งต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยความประหลาดใจผิดหวังและโกรธแม้แต่โคกะซึ่งไม่ใช่สมาชิกอย่างเป็นทางการยังสามารถเข้าใจความรู้สึกของพวกเขาได้เป็นอย่างดีกระดาษแผ่นนี้ข้อมูลที่เขียนเอาไว้ข้างในมันคือลูกระเบิดยิ่งไปกว่านั้นมันยิ่งทรงพลังอย่างมากดูเหมือนจะถูกใจนะโนเอลกล่าวถามไลออสจึงพูดว่าแกทำเรื่องแบบนี้เตรียมใจเอาไว้แล้วใช่ไหมโนเอลก็บอกว่ามันต้องเป็นแบบนี้สิคุณรองหัวหน้าก่อนหน้าที่จะทรมานฉันมีเรื่องอื่นที่ต้องทำอยู่ไม่ใช่เหรอโนเอลพยักพเยินคางไปยังเหล่าสมาชิกแก๊งที่ต่างทำหน้าเหมือนมีเรื่องคาใจลูกพี่รู้เรื่องนี้อยู่แล้วงั้นเหรอผู้ที่พูดขึ้นมาเช่นนั้นคือสมาชิกที่ร้องไห้และบ่นเกี่ยวกับสถานการณ์อันบิดเบี้ยวเมื่อสักครู่ไลออสก็ตอบไปว่าเปล่าฉันเองก็เพิ่งรู้นี่ละลูกน้องคนนั้นจึงถามว่าเหรอครับผมเชื่อคำพูดของลูกพี่นะแต่ความจริงเรื่องนี้เราปล่อยไปไม่ได้หรอกนะครับนี่มันโหดร้ายเกินไปแล้วไลออสก็บอกว่าเดี๋ยวอย่าหลงกลง่ายๆสิลองคิดดูดีๆก่อนลูกน้องคนอื่นๆก็บอกว่าไม่ต้องคิดแล้วล่ะครับบอสไม่ใช่ลูกนอกสมรสของรุ่นก่อนหรอกเหรอแล้วทำไมชื่อพ่อในสูติบัตรถึงเป็นชื่อคนอื่นล่ะพวกลูกน้องต่างพากันกล่าวเช่นนั้นตัวตนของระเบิดที่โนเอลนำเข้ามาคือสูติบัตรของอัลเบิร์ตเพื่อการบริหารจัดการทะเบียนครอบครัวพลเมืองทุกคนจำเป็นต้องลงทะเบียนเกิดเขาใช้วิธีการบางอย่างจนได้มาซึ่งต้นฉบับที่ถูกเก็บเอาไว้อย่างเข้มงวดเดิมทีในกรณีที่เป็นลูกนอกสมรสอาจจะมีกฎคือให้เว้นช่องชื่อของพ่อเอาไว้แต่ในสูติบัตรของอัลเบิร์ตมีชื่อบิดาอยู่ด้วยยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นชื่อผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่รุ่นก่อนแปลว่าอัลเบิร์ตเป็นเด็กที่เกิดจากคู่สมรสซึ่งแต่งงานกันอย่างเป็นทางการดูไม่เหมือนเอกสารที่ถูกปลอมแปลงขึ้นไม่สิถึงจะถูกปลอมแปลงแต่นี่คงเป็นความจริงพวกสมาชิกแก๊งเองก็รู้เรื่องนั้นโคกะได้ยินแต่เรื่องของรุ่นก่อนมาบ้างว่าเขาคือผลงานชิ้นเอกไม่มีอะไรที่อัลเบิร์ตเหมือนเขาเลยความเคลือบแคลงที่ทุกคนมีอยู่ในใจที่ทำให้สิ่งนั้นระเบิดออกมาน่าจะเรียกว่าชนวนระเบิดมากกว่าเป็นเสียงระเบิดเองรุ่นก่อนเป็นคนมีเกียรติและมนุษยธรรมจนถูกเรียกว่านักเลงคุณธรรมโนเอลเริ่มพูดอย่างสบายๆเช่นนั้นเขายังพูดอีกว่า แต่เขานั้นมีนิสัยเรื่องผู้หญิง มีสาวไปทั่วทุกแห่ง แถมมีความสัมพันธ์แบบชายหญิงกับทุกคน แม่ของอัลเบิร์ตเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ต่อมาเธอได้แต่งงานกับชายอีกคนและให้กำเนิดอัลเบิร์ต แต่สามีของเธอใช้กำลังกับอัลเบิร์ตที่ยังเด็กอย่างรุนแรง เธอจึงคิดแผนพึ่งพิงอดีตคนรักซึ่งเป็นรุ่นก่อน ใช่แล้ว ฝ่ายแม่ได้บอกกับรุ่นก่อนว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเขา ดังนั้นจึงมาอ้อนวอนขอความช่วยเหลือ หรือว่ารุ่นก่อนก็เชื่อเรื่องนั้นงั้นหรือ ไม่หรอก คงไม่เชื่อ พอรุ่นก่อนเขามีทายาทไม่ได้ โนเอลบอกกับไลออสที่ถามอย่างตกตะลึงเช่นนั้น ความจริงที่โนเอลเปิดเผยไหมทำให้อากาศโดยรอบเย็นลงทันที รุ่นก่อนมีทายาทไม่ได้ แต่ว่ารุ่นก่อนซึ่งเป็นคนมีเกียรติและมีมนุษยธรรม ตัดสินใจฟังคำขอของแม่เขา บางทีเขาอาจจะแค่ต้องการผู้สืบทอด อย่างไรก็ตาม อัลเบิร์ตในวัยเด็กถูกฝากไว้กับคนรู้จักคนหนึ่งที่รุ่นก่อนไว้วางใจ ส่วนผู้เป็นแม่นั้นเสียชีวิตจากการบังคับให้ฆ่าตัวตายไปด้วยกันกับสามี สมาชิกคนหนึ่งจึงถามโนเอลว่าทำไมถึงรู้เรื่องนี้ได้ นายไม่ได้รู้จักกับรุ่นก่อนไม่ใช่เหรอ โนเอลจึงบอกว่าในเมืองหลวงมีพ่อค้าข้อมูลที่เก่งกาจฉันไปขอร้องหมอนั่นมา ฉันเองก็สืบไปตามสถานที่จริง และสอบถามกับคนที่รู้จักในเวลานั้น เพื่อตรวจสอบว่าข้อมูลนั้นถูกต้องด้วยหรือไม่ สูติบัตรเองก็ได้มาในตอนนั้นด้วย งั้นแปลว่าบอสรุ่นก่อนไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกันงั้นเหรอ สมาชิกคนหนึ่งกล่าวถาม ไลออสที่เงียบฟังมาตลอด ก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่า แล้วมันยังไงถึงไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด แต่ถ้ายอมรับกันและกันก็เป็นพ่อลูกกันได้ รุ่นก่อนยอมรับให้คุณอัลเบิร์ตเป็นผู้สืบทอดของเขาก่อนจะสิ้นใจ เรื่องนั้นถือเป็นอันสิ้นสุดแล้ว ไลออสบอกเช่นนั้น มันก็คงจะเป็นเช่นนั้น แต่สำหรับผู้คนแล้ว ความสัมพันธ์ทางสายเลือดนั้นมีความสำคัญมาก ที่อัลเบิร์ตได้รับการยอมรับเป็นบอส เพราะพวกสมาชิกแก๊งเชื่อว่าเขาเป็นลูกในสายเลือดของรุ่นก่อน ตอนนี้พอรู้ว่าเป็นเรื่องโกหกจิตใจของสมาชิกก็เริ่มสั่นคลอน จะว่าไปแล้ว จะให้ซื่อสัตย์อย่างที่เป็นมาจนถึงตอนนี้ก็คงจะยากใช่ไหมล่ะ โนเอลกล่าวถาม ไลออสก็บอกว่า นั่นไม่ใช่เรื่องที่นายจะมาตัดสินใจ เรื่องที่จะพูดมีแค่นี้ใช่ไหม ไลออสลุกขึ้นและเป่ามัดของเขา เขาตั้งใจจะฆ่าโนเอล โคกะในจังหวะนั้นตั้งใจจะยกมือแตะดาบ ซึ่งคาดอยู่ที่เอวโนเอลจึงบอกว่าใช่แล้ว ไม่ใช่เรื่องที่ฉันจะเป็นคนตัดสินใจ มันขึ้นอยู่กับพวกนายเป็นคนตัดสินใจ และฉันสามารถช่วยได้ โนเอลกล่าวเช่นนั้น ไลออสจึงหยุดนิ่งทันที แล้วถามว่าช่วยงั้นเหรอ โนเอลคิดว่ายอดเยี่ยม ปล่อยข้อมูลตามลำดับเช่นนี้ แม้แต่ไลออสซึ่งตั้งใจจะฆ่าโนเอลก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องฟังโนเอลสำหรับโนเอลนี่ควรจะเป็นพื้นที่ของศัตรู แต่เขาใช้คำพูดควบคุมไว้ได้อย่างชาญฉลาด นี่คือข้อเสนอของฉัน โนเอลกล่าว พอไลออสได้ยินเรื่องนั้น ก็เลิกคิดที่จะฆ่าและหัวเราะออกมาอย่างสนใจ เป็นเงื่อนไขที่ดี แต่คิดว่าฉันจะเอาด้วยงั้นเหรอ ไลออสกล่าวถามเช่นนั้น โนเอลก็บอกว่าเอาด้วยอยู่แล้ว เพราะยังไงก็ พอเขาพูดประโยคนั้นเสร็จ โนเอลก็ยืนขึ้นกระซิบบอกไลออส ทันใดนั้นสีหน้าของไลออสก็บิดเบี้ยวอย่างรุนแรง นี่คือช่วงเวลาที่ไลออสทรุดลง สมาชิกของแกมบิโนแฟมิลี่ไม่มีใครฟังคำสั่งของอัลเบิร์ตอีกแล้ว เหล่าผู้หลงใหลในไลออสอาศัยความชอบธรรม ในขณะที่พวกลูกน้องสายอัลเบิร์ตนั้น ด้วยความเกรงกลัวไลออสจึงเพิกเฉยต่อคำสั่ง ไลออสที่นิ่งเงียบอยู่นั้นได้เอ่ยปากขึ้นช้าๆ ผมมีเรื่องอยากจะถามบอสสองเรื่อง อะไรนะ ข้อแรก คุณไม่ใช่ลูกจริงๆของรุ่นก่อนสินะอะฮะพูดอะไร อีกข้อหนึ่ง คุณเป็นคนวางยารุ่นก่อนให้ป่วยตายสินะ เพื่อให้คุณที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด เป็นผู้สืบทอดจริงๆ ก่อนที่จะมีผู้มีคุณสมบัติคนอื่นปรากฏตัวขึ้น และเรื่องบ้าบอแบบนั้น แกพูดบ้าอะไรอยู่เนี่ย อัลเบิร์ตตื่นตระหนกและไม่ตอบอะไรสักอย่าง แต่เท่าที่เห็นจากปฏิกิริยานั้น ทุกอย่างก็น่าจะเป็นเรื่องจริง งั้นเหรอ เป็นแบบนั้นจริงๆงั้นเหรอเนี่ย ไลออสถอนหายใจยาว จากนั้นจึงทำหน้าเครียด อัลเบิร์ต พวกเราจะไม่เชื่อฟังคุณอีกแล้ว ว่าไงนะ นี่มันบ้าอะไรกัน คนไม่มีเกียรติและมนุษยธรรมอย่างคุณ พวกเราไม่สามารถรับใช้คนแบบนั้นได้อีกต่อไปแล้ว เลิกงี่เง่าได้แล้ว รุ่นก่อนเป็นคนระบุไว้ให้ฉันเป็นบอสเองนะ คนที่โดนคุณฆ่าตายพูดแบบนั้นงั้นเหรอ ช่างเป็นคนที่เกินเยียวยา แต่เรื่องที่คุณพูดเองนั้นมีเหตุผล ดังนั้นฉันจะให้โอกาสได้แสดงความเป็นลูกผู้ชาย ว่าแล้วไลออสก็ชี้ไปยังพรรคพวกของโนเอล ไปสู้ตัดสิน1 ต่อ 1กับหมอนั่นซะ ถ้าชนะจะยอมรับในฐานะผู้นำอย่างเป็นทางการของแกมบิโนแฟมิลี่ สู้ตัดสินเนี่ยนะ คุณไม่จำเป็นต้องต่อสู้ด้วยตัวเองก็ได้ อนุญาตให้แต่งตั้งคนสู้แทนได้ เลือกจากพวกเราได้เลย คนที่ถูกเลือกจะสู้แทนคุณอย่างสุดความสามารถ นี่คือข้อเสนอช่วยเหลือของโนเอล เขาบอกว่าจะให้โอกาสอัลเบิร์ตแสดงความเป็นลูกผู้ชาย โดยการเป็นคู่ต่อสู้ให้ สำหรับโนเอลเป็นเพียงแผนที่จะกำจัดกองกำลังที่ก่อกวนโดยมุ่งเป้าไปที่อัลเบิร์ตเท่านั้น แต่สำหรับพวกสมาชิกแก๊งแกมิโนแฟมิลี่เป็นโอกาสดีที่จะวัดกึ๋นของอัลเบิร์ต ไลออสผิดหวังกับอัลเบิร์ตจากข้อเท็จจริงในการตายของรุ่นก่อน เขาจึงไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ ของแบบนั้นใครมันจะไปเอาด้วยฟะ ฉันคืออัลเบิร์ตแกมิโนนะ ไม่จำเป็นต้องฟังคำพูดของพวกแก อัลเบิร์ตผู้ไม่รู้ว่าควรจะยอมเมื่อไหร่เห่าหอนอย่างสิ้นหวังเช่นนั้น แต่แววตาของเขามีสีหน้าของการยอมแพ้อยู่ ไม่ว่าจะโวยวายแค่ไหน ก็ไม่ช่วยอะไรขึ้นมา เรื่องนั้นแม้แต่เด็กก็ยังรู้ ทำตัวดีๆ และยอมรับสภาพได้แล้วนะ ในฐานะผู้ที่เกี่ยวข้องกับ family หลักแล้ว มันน่าขายหน้ามากเลยนะ มีน้ำเสียงหนึ่งดังขึ้นเช่นนั้น และวิธีการพูดนั้นก็น่าฉงน เป็นน้ำเสียงที่น่าผิดหวัง พอหันไปหาต้นเสียงก็พบชายในชุดสีม่วงฉูดฉาด ยืนอยู่กับชายที่ท่าทางแข็งแกร่ง 2-3 คน บ้านะพินอคคิโอบาซินี เมื่อเห็นชายปริศนาโผล่หน้าออกมาอัลเบิร์ตก็กรีดร้องออกมาเช่นนั้น แล้วก็จบตอนที่ 15 ของนิยายเรื่องนักเจรจาสุดโฉดจะสร้างตำนานแคลนสุดแกร่งเล่มที่ 1 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย